เอาเลยครับผมนะยังไงก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวไวทุกท่านกันด้วยนะครับและในสำหรับวันนี้เจ๊จะมาสานต่อเรื่องเงือกสุดหื่น X ด็อกเตอร์ฝึกหัดครับผมใครที่ยังไม่ได้รับชมกันก่อนเนี่ยแนะนำให้ย้อนกลับไปชมก่อนนะครับคือเรื่องมันฟินมากๆเลยนะครับกดคลิกเข้าไปที่รูปตัวไอด้านมุมขวาบนได้เลยนะครับกลับไปดูตอนเก่าๆก่อนครับเนื้อเรื่องจะได้ไม่งงนะจะได้เสพติดความฟินได้ยาวๆส่วนใครที่รับชมถึงตอนปัจจุบันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับทางช่อง BPZ มีอัพคลิปใหม่ทุกวันนะครับถ้าไม่ได้อัพคลิปเดี๋ยวจะแจ้งทางชุมชนนะครับผมตอนล่าสุดให้เสียงภาษาไทยโดย BPZ อ๋อ อืม อืม ไอ้เจ้าสัตว์ร้ายเดรัจฉานปล่อยเดสโรไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เขาถูกยิง กลิ่นฮอร์โมนมันแรงเกินไป ฉันไม่อยากจะเป็นนางเงือกแต่ให้ตายสิ ฉันรู้สึกเหมือนว่าจะทนมันไม่ไหวแล้ว อากาเรส ให้ตายเถอะ ทำไมรู้สึกว่าเขาไม่มีการตอบสนองอะไรเลยล่ะ เขากำลังพยายามทดสอบฉัน จะเอาจนฉันตายเลยใช่ไหมเนี่ยฉันไม่ได้บอกนายหรือไงว่าฉันไม่ เออนี่อากาเรส ฉัน ฉันจะไม่วิ่งหนีอีกแล้วล่ะเออ ได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วยเถอะ แล้วก็รีบๆกลับมาหาฉันตอนนี้เลย รีบกลับมาหาฉันสิโอ้โอ้ โอ้ ได้รับแรงกระแทกอย่างรุนแรง เออเออ อาการเรส เดซโร ต่อไปนี้นายจะไม่สามารถทิ้งฉันได้อีกต่อไปแล้วนะ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับตาของฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างฉันมองเห็นหมดเลย สว่างไสวเหมือนกับบริเวณนี้มีแสงไฟลอดส่องเข้ามาเลย แต่ว่าที่นี่ไม่ได้มีแหล่งกำเนิดแสงจากตรงไหนเลยนี่ หรือว่าฉันจะได้รับความสามารถในการมองเห็นในเวลากลางคืนงั้นเหรอ นี่เป็นสัญญาณของการกลายพันธุ์ใช่หรือเปล่านะ เริ่มแล้วทุกคน น้องเริ่มจะกลายเป็นนางเงือกแล้ว เจ๊รู้สึกเหมือนว่ายิ่งพวกเขาอยู่ด้วยกันได้กันบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งแบบว่าน้องนายเอกเนี่ยก็จะยิ่งกลายพันธุ์เร็วขึ้นนะ รู้สึกแบบนั้น อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเจ๊นะคะ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนคิดแบบไหน คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ แล้วก็คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ให้กับคลิปนี้ เดี๋ยวเจ๊จะไล่กดใจให้ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ